ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ประจำเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม คู่ที่น่าสนใจที่เราเลือกมาวิเคราะห์กันเป็นเกมที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามกับยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งคู่นี้จะแข่งขันในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย สถิติการพบกันทั้งหมด แปดสิบแปด ครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สามสิบสี่ ครั้ง ลีดส์ยูไนเต็ดชนะ ยี่สิบสาม ครั้ง และเสมอกันไป สามสิบ ครั้ง ผลงานล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสาม ประตู เสีย เก้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดส่วนลีดส์ยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ เก้า ประตูและเสีย สิบสี่ ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ความพร้อมของทั้งสองทีมล่าสุดเริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือโอเล่กุนนาโซชา เสริมแกร่งบิ๊กเนมเข้ามาด้วยสองรายได้แก่เจดอนซานโชจากดอร์ทมุนด์และราฟาเอลวารานจากเรอัลมาดริดแต่อาจต้องรอไปก่อนหากความคาดหวังที่จะเห็นสองผู้เล่นรายใหม่อย่างราฟาเอลวารานและเจดอนซานโชลงสนามเพราะทั้งคู่เพิ่งจะเริ่มต้นฝึกซ้อมไปได้ไม่กี่วันเช่นเดียวกับดีนเฮนเดอร์สันที่ไม่น่าจะพร้อมเพราะว่าเพิ่งพ้นช่วงกักตัวไปหมาดๆและเจสซี่ลินการ์ดที่เพิ่งมีผลตรวจโควิดเป็นบวกทั้งๆที่ฟอร์มอยู่ในช่วงปรีซีซั่นกำลังมาแรงเลยขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดและอเล็กซ์เตลเลสกว่าจะพร้อมอีกทีคงต้องรอกันยาวหน่อยเพราะมีอาการบาดเจ็บเกมนี้คาดว่าโซชาเตรียมวางอองโตนี่มาซิยาวยืนหน้าล่าสกอร์และใช้ปอลป็อกบาบรูโน่แฟร์นันเดสประสานงานสนับสนุนเกมรุกเช่นเคยด้านลีดส์ยูไนเต็ดของกุนซือมาเซโล บิเอลซาเสริมทัพมาสามรายนั่นก็คือจูเนียร์ฟรีโปแบ็กซ้ายจากบาร์เซโลนาแจ็คแฮร์ริสันปีกซ้ายที่เซ้งต่อถาวรจากแมนซิตี้และคริสโตเฟอร์คาเอสันนายทวารดาวรุ่งจากวาเลเรนกาในลีกนอร์เวย์แต่เกมนี้ยังคงจะไร้เงาของดิเอโก ยอเรนเต้ประกันด่านหลังชาวสเปนที่บาดเจ็บอยู่เดิมซึ่งคาดว่าบิเอลซาเตรียมวางแพทริกแบมฟอร์ดยืนหน้าลาตะข่ายและใช้ราฟินยาและแฮร์ริสันคอยเติมเกมรุกริมเส้นซึ่งหากมองความน่าจะเป็นของเกมนี้เชื่อว่าแมนยูดีกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นการเสริมทัพและศักยภาพของผู้เล่นที่มีอยู่อีกทั้งเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมไล่ถล่มเอฟเวอร์ตันไป สี่ประตูต่อศูนย์ต่างจากลีกที่มีการเสริมเข้ามาก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเพิ่มเติมแต่อย่างใดฉะนั้นเกมด้วยชื่อชั้นและคุณภาพของนักเตะและการได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลขุนพลปีศาจแดงไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนขณะที่อีกคู่ที่น่าสนใจในเวลา ยี่สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามคาโรโรดระหว่างนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้ทีมน้องใหม่เปิดรังรับมือหงแดงลิเวอร์พูลความพร้อมของทั้งสองทีมล่าสุดนอริชซิตี้ได้กลับขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดในฐานะอันดับหนึ่งของเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลก่อนทำให้พวกเขาสามารถกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกได้อย่างรวดเร็วหลังจากตกชั้นไปได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นทัพนกขมิ้นมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายแถมยังมีนักเตะอย่างน้อยเจ็ดรายที่อยู่ระหว่างการกักตัวณปัจจุบัน ส่วนลิเวอร์พูลมีเพียงแอนดี้โรเบิร์ตสันเพียงรายเดียวเท่านั้นที่ยังคงบาดเจ็บและไม่พร้อมจะลงสนามในเกมนี้ ส่วนในรายของจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังคงรอเช็คความฟิตว่าจะสามารถมีส่วนร่วมในเกมนี้ได้หรือไม่ คู่นี้มองว่านอริชซิตี้ทีมน้องใหม่เรียกว่าได้เจองานยากพอสมควรเลยทีเดียว เมื่อต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลที่ชัดเจนก็คือกำลังสำคัญของทีม การขาดหายไปนั้นมีผลเป็นอย่างมาก แต่ลิเวอร์พูลสภาพทีมดูดีกว่าเยอะ ทั้งคุณภาพนักเตะที่ยังคงเหนือกว่าชัดเจน และก็มองว่าลิเวอร์พูลไม่พลาดที่จะเก็บสามแต้มแรกได้อย่างแน่นอน